สบายดีพี่น้องมื้อนี้ก็น่าก็มาเฮือนเด้อพี่น้องเด้อเฮือนแม่ก็สิมาเบิ่งหลานเลยพี่น้องที่ว่าเพิ่นอันนั้นเนาะเจ็บวานนี้พี่น้องเห็นรถล้มแขนจนจีกพ่อก็ไปหยิบ กาน้าก็สิมานั่นเด้อพี่น้องวันผูกแขนเอิ้นขวัญหลานพี่น้องอ่ะ ไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
เอาไปหน้าบนหนังก็บ่มี
เจ้าก็เอาของมาสู่
ให้ลูกจับเอาแน่พอปูกะ
ใส่ ใส่เงินในเพิ่นสิบพันเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs> ได้เงินค่าขนมเว้ย
ได้เงิน
ขาลูก
ค่าข้าวต้ม
วันนอนย้อนย่อพี่น้องเอ้ย
อืม
สอนเอาอันให้ควันมาแหละลูกให้หลาน
ก่อนใช้ยังคือผูกแขนนี่เนาะ
ให้หลาน อืม
แม่น
น่าทำการผูกแขนให้หลานพี่น้อง
อืม
อ่ะ
เอาบ่ปั่นข้าว
ให้ให้
เออเขาคือบ่เอา
บ่ เออเขา
เอาปั่นข้าวก่อนเนาะอ่าปั่นข้าวก่อน
เขามาแน่น้อยหนึ่งกวาดนี้อันนี้เบิ่งแม่สิเฮ็ดเอา
เออให้กันหน้าก็ได้ กันหน้าเออ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตกไปซะเด้อแม่ขอเข็นเอ็นหายเด้อเด้อบ่ให้มาไก่มาทัดเอาไป
อืม
เออ
พุ่นมันเด็ดบ่เห็นเห็นบ่ส่องพุ่น
เอา
อืม
พี่น้องเอ้ยเอาผูก
เอามา
ให้ก่อนนี้ให้ก่อนนี้พี่ก่อนข่าวเด้อเอา
เออเอา
ก่อนมาเด้อก่อนเด้
อันนี้เด้ อเท่าก่อน
อ
อืม
เลย
ก่อนพี่น้องเอ้ย
เอาให้อยู่ดีมีแห้งเด้อกะหน้าผูกแขนเอาได้บัดนี้ให้
อิหยัง แขกผู้เขา ตอนบกอันนั้นก่อน
ดีซะให้ช่วงให้เศร้าซะ
ให้เศร้าเนาะ
บัดนี้ก็
อืม
นี่ วัน
ให้พังความ พ่อแม่ปู่ย่าเอาอา
วัน วันเสียกับมาเด้อวัน
อืม
เออ บ่ให้ดื้อได้
มาอยู่น้ำเจ้าน้ำจอมเนาะ
อืมให้อยู่น้ำเจ้าน้ำจอมบัดนี้บ่ให้ ควัน หนีผีพาย
นั่นไง
อืมให้อยู่ดีมีแห้งบัดนี้เด้อลูกเด้อบ่ให้ดื้อบัดนี้เด้อ
อืม
มีแห้งแน่นอน
ให้แล่นไวกว่าเก่าอีก
โอ้ย
<laughs> เอาหยอกเด้อพี่น้อง
เอา
อ่าอุบัติเหตุเนาะพี่น้องเนาะใครก็บ่ร่างกายอยากเจ็บดอกแต่ว่าอ่า
มีแห้งใหญ่เพียงลุงเพียงป่าเด้อบัดนี้ มีสุขภาพแข็งแรงลูกเอาบัดนี้
อ้าวมีไผ่แทน
นก
อ่าผูกเลยเจ้าก็
เออ
ไม่ใช่ไผ่
เอาผูกให้หลานแหน่ก็เธอได้มา
หานก
เออ
มีแห้งเด้อมีสุขภาพแข็งคนเด้อ
อืม อ่า
เออฮะได้เงินนี่เนี่ย
ทางนี้ก็ยังบ่ได้ผูกให้หลานซ้ำอ่ะให้ผูกเลยพี่น้องเอ้ย ทางนี้ก็คิดยังบ่ได้ออกนะนอกจากกาวกาหน้ามาทางเอาผูกแขนหลานนะ
ผูกแขนลาน
นี่คิดยังบ่ออกคือกัน
มาเอาอันนั้นตัดเนี่ยนี่
มันได้ได้สองบัตรเลยนะ
เออได้สองบาทเลยเนาะ
ได้บัตรหนึ่ง
<laughs> ยังบ่ได้ใช้โทรศัพท์ติเท่าก่อนนี่ฮะยังบ่ยังบ่บ่พอ
ดินโทรศัพท์มาโดน
ดินยัง
ใช้ก็ได้ยังน้อย
ใส่โทรศัพท์เล็กน้อย
ซื้อกระต้มขนม
เบิ่งโทรทัศน์เอา
แหละลูก
เออ
ก็พอ
มันก็ใส่ในโทรศัพท์ก็ให้เฮ็ดได้ได้ดินแต่เกมแล้วเว้าเล็กน้อยเนาะ
อืม ได้ก็ อืม
มันแนวมัน
เยอะเยอะเยอะ
ตั้งเขาให้ตั้ง
อืม
มีนางกับสิผูกให้พี่น้อง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตกไปซะเมียเท่านี้อันนี้ผูกแขนเอาเด้อ
อ่า อ่า
แฟนร้านน้อง
เด้อ เอา
จักแนวเว้าเด้อ
เอาให้อยู่ดีมีแห้ง
มันยืนมันยืน
อยู่ดี
เอ้ย
อย่าดื้อ
มีแฮง
มีสุขภาพเข้มแข็งเด้
หลายเอา
เออเข้มแข็ง
อใหญ่เพียงลุงสูงเพียงป้าบัดนี้บ่ให้ดื้อให้พังความปู่ย่าเอาอาบัดนี้เด้อลูกเด้อ
เออ เออ
อ้าวพ่อแม่กะ
อ่า
อืม เอา
มาผูกแขนหลานพี่น้อง
เออผูกแขนหลาน
เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดก็บ่ยังบ่มีถูกเอากันเลย
อืม
เออแม่นแล้วสิมาเฮ็ดคลิป
เสียของไว้นะ
ผูกแขนเอาหลานเนาะเนาะ
อ่าโอเคเนาะ
บัดนี้เฮาก็สิมาเบิ่งงานต่อเด้อพี่น้องเด้อ งานที่น้องๆเฮ็ด เพื่อนให้แม่เนาะ สร้างภาพพี่น้องเอ้ย
อ่าอ่าใครไปซื้อกัน
สร้างภาพ
สบายดีพี่น้อง
ก็ทักทาย เอฟ ซี
มีอาร์มมาซอย
ก็น่าก็สิบ่ได้มาซอยแล้วพี่น้องก็เลยมาเฮ็ดเนาะ อืม มาเบิ่งน้องเฮ็ด หัวทางนั้นก็ท้องใหญ่พี่น้องเอ้ย บ่แม่นหยังดอกก็น่า เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดมาหลายแล้วพี่น้องเอ้ย งานนี่ มีแต่ให้น้องและให้เขาถอดถอนบทเรียนไปนำกันพี่น้องเพราะว่าสร้างภาพก็ยังบ่ทันเฮ็ดเนาะ เพิ่นก็ยังบ่เป็นงานหยัง กับ
แม่นบ่
เฮ็ดตามศึกษาไปพร้อมพี่น้อง
แม่น
บ่บ่แม่นบ่แม่นจากดีงานจากโตนงานเด้อบ่แม่นนั่นนั่นเด้อพี่น้องกันนะมัน
เสียเลยบ่
โอ้ทางน่ะก็เบิ่งทางตาอ้นอยู่
เอาหยอกไปเลยพี่น้องเด้อ
เพอกะหน้านี่ แต่เก่ามากโอ้ยบ่ได้นับพี่น้องงานแบบนี้ กระทุกมามากหลายเลยพี่น้อง ภาพว่ากเกษียณนะบ่วะ ก็อยากซอยอยู่พี่น้องเลยกะหน้าบ่แม่นบ่จะย่านดอกงานซั่นนี่พี่น้องเอ้ย
งาน
จอย
บ่ได้
อืม งานขนมภาพว่ะ ก็ให้น้องเลยเฮ็ด ก็ตามศึกษาไปนำวิธีขึ้นปูนวิธีปั่นปูนปาดสามเหลี่ยมแบบใด แบบใดแบบใดเนาะ
ถ้าว่างก็จะมาสอนกันนะ
อืม
เมียตัวให้
พอเมื่อยเมื่อยเพิ่นก็มือนี่ตาอ้วนกับพี่น้องเลย อันนี้ก็ซอยเนาะพี่น้องผู้เฒ่าผู้นี้ก็ ก็น่าไปเฮ็ด โอ้ยตอนน่ะทุกข์แห้งพี่น้องเอ้ยตอนเป็นกรรมกรเขา อยู่เวียงพี่น้องเอ้ยเฮ็ด โรงแรม เป็นหลังสองหลัง มือตีนบ่เป็นตะเบิงพี่น้อง ลอกจีกหมุนเบิด กับอย่างเนาะ ตอนในงานสาบนี่นะพี่น้องเอ้ย สาบบ่ใส่ถุงมือคือชาวภาพเลยพี่น้องมือซอดเป็นมือนี่ โอ้ยลำบากพี่น้องงานหนัก งานก่อสร้าง กับสร้างลี่นี่สารพัดสร้างแล้วพี่น้อง ก็บ่ได้แม่นเว้าขี้โม้เลยเว้าความจริงพี่น้องเลย มีแต่น้องๆแล้วยังเพิ่นเรียนจบมาปึ๊บก็ไปกับอ้ายแล้วก็ <laughs> งานคือเห็นเนาะพี่น้อง บางเทื่อ สุภาพนี่พี่น้องเลยเขาเขาจนบ่อันนั้นเลยพี่น้องพอบ่เป็นงานบางเทื่อบางนายสร้างมัน ยังอันนั้นเนาะพี่น้อง พอเฮ็ดบ่เก่งสำคัญนะ
พูดที่ดูหน่อยเด้อ
จน <laughs> เอาก็ความจริงนะพี่น้องนายสั่งเขาจนบอยเขาว่าพักผ่อนก่อนที่จริงอะมีเวียกอยู่ อาสิบอกต้องกันแจ้งๆนะพี่น้องเลย พอสุภาพยังบ่เป็นก็ให้เพิ่นถอดถอนบทเรียนไป แบบใดแบบใดวิธีก่อวิธีจับเหลี่ยมวิธีโบกวิธีสาบ ปูกะโล เสื่อมแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ ก็ คือเห็นนี่แหละพี่น้อง อืม คือเห็นเลยพี่น้องนี่ วิธีขึ้นปูนก็แบบนี้ ขัดตะอ้วนท้องบ่ใหญ่บ่เมื่อยบ่หยังก็น่าก็สิซอยดอกพี่น้องงาน
เมื่อกี้นี่ว่ายังไงนะ
เฮือน <laughs>
นี่จะน่าสั่งกันหน้าได้พี่น้อง
เออ อันนี้ก็เฮือนนี่ก็แม่นพี่น้องก็น่าก็เฮ็ด ตั้งแต่ อัตตะกอนี่แหละพี่น้องก่อตั้งวงกบวงกบเป็นพี่มือก็น่าพี่น้องเฮือนหลังนี้ อ่าตามให้น้องหนึ่งน้องเฮ็ดเนาะ ตั้งฝึกฝนหล่อหลอมตัวเองแหละพี่น้องเอ้ย เวลาเฮ็ดหันเฮ็ดนี่ก็บ่ต้องจ้างสร้างนะพี่น้องลงมือเฮ็ด ตัวนี้ก็ก็น่านี่แอมแป้นแต่เก่าสิเป็นผาไม้กระตาด แบบว่าอีช่างก็เฮือนพ่อใหญ่พงนะพี่น้อง แต่ก็น่าเฮ็ดตอนนั้นมีสร้างเพ้น อ้ายกกนะพี่น้องแต่ สู่มื้อปัจจุบันนี่เพิ่นอยู่ประเทศไทยพี่น้องมาบ่ได้ ก็โควิดแหละพี่น้องเนาะหาเงินเลี้ยงลูกลูกเพิ่นก็สามคน คือก็น่าที่ผูกแขนเอาเมื่อกี้นี่ก็แม่นอันนี้เป็นลูกกกของ อ้ายกกนะพี่น้อง นับแต่ก่อนี่ก็น่า ตั้งวงกบ หลายเห็ดหลายพี่น้องไปอยู่คุมงหุบอน เห็นว่าถ่ายเป็นบ่แม่นว่าก็น่า เกลียดเด้พี่น้องบ่แม่นว่าโตนงานบ่แม่นหยังไดพี่น้อง
แห่พูน
โอ้ยได้สำนี้บ่ย้านดอก งานบ่แพ้บ่ค่อยง่ายดอก นอกจากเฮ็ดเป็นเดือนคืองานสาบนี่แพ้แท้คันตามเพื่อนสั่นบ่แพ้ ก็หลายคนสาบ
เป็นว่า
งานสาบนี่คนที่สุขภาพบ่ได้ก็แพ้เด้อพี่น้องผิวผิวหนัง เป็นตุ่มคันๆ อืม อ่ะทักทาย เอฟ ซี นะ
เลย
สั่งลี่ <laughs> อ่า
สวัสดีพี่น้อง
มื้อนี้มื้อนี้ไปไสลี่
พาเมียไปอัน
อ่า
เฮ็ดบัตร
บัตร
เอาสื่อเข้าสมโนสมโนครัว
โอ้ บัตร
บัตรสมโนเพราะว่าเพิ่นสิเฮ็ดบัตรประชาชนเด้
สำมะโนครัวเนาะ อืม
ว่าต้องมีอันชื่อในสมโนครัวซะก่อนนะ
อืม
สมโนครัวปัจจุบันก่อน แต่เก่าก็มีแล้วแต่ว่า
โคตรมันแล้วเนาะ
ชื่อตัวเก่า
มาก้านจะน้อย
เอาชื่อใหม่ใส่
แต่ก่อนก็สาบแบบนี้แหละพี่น้องกันนะ ขึ้นปูนก็บ่เป็น ผู้เขาเป็นแล้วเขาเฮ็ดใส่นะพี่น้อง
เอาเว็บใช่ปะ
<laughs> ก็น่าเป็นตะกอตอนแรกๆแต่จะแต่เก่าก็บ่เล่น YouTube คือปัจจุบันนี้พี่น้องแต่เก่าบ่มีโทรศัพท์ใช้อยากเป็นเด้สาบปูนสาบปูนนี่พี่น้องเอ้ยคือว่าจนแมบเอาเอาความเปื้อนมือตีนนี่มีแต่ปูนเบิด
จะได้มืองามแล้วนะ
อยากอยากเป็นเออ
จะได้มืองาม
อยากเป็นสาบนะแต่ก่อนอยากเรียนรู้สาบนะเพราะว่าเราบ่เป็นสาบเราเสียเปรียบเด้ไปเฮ็ดเนาะแต่คนเขาเป็นก่อนเขาปัดไส้มันไปสารคามพี่น้อง
บ่แล้วรายจ่ายสร้างมันก็ต่างหากแม่นบ่
เออแต่ค่าแรงแต่เก่าได้วันเจ็ดสิบเขาลดลงมาให้ประมาณหกสิบบัดก็บ่บ่บ่เป็นสาบอยากเป็นแหละพี่น้องเอ้ยก็เบิ่งแหละเขาเฮ็ดเออแบบนี้แบบนี้แล้วก็เรียนศึกษามานำงานสาบ <laughs> แต่เก่าเนาะเขาตับจับตุ่มเนี่ย
มันยังก็
ที่ตุ่มเนี่ยพี่น้องมันเป็นผาใหญ่ผากว้าง
ใจ ว่าจะพบกันไม่ให้เออ
สาบบ่เป็น
เออ
บ่แล้วก็เบิ่งไปเบิ่งไปก็จนสิ้นแต่เก่าก็บ่มี YouTube คือก็มีอยู่แต่บ่มีโทรศัพท์ก็ย้อนความทุกข์แหละพี่น้องเอ้ย
เกิดอะไร
บ่เป็นสาบคันมี YouTube คือปัจจุบันนี้เนาะบ่แม่นมีโทรศัพท์ก็สิ
เรียกใส่ไอโฟนมาตอนนั้น
สิ search search เข้าไปเบิ่งใน YouTube
ไอโฟนไอโฟนนะ
ว่าวิธีขึ้นปูน
ไอโฟน
ขึ้นปูนแบบใดแบบใดนะพี่น้องเอ้ย
ก็น่าใช่ไอโฟนหมดเลยพี่น้องเลยไอโฟนยังน่าได้เลยก็จะแปลก
ไอโฟนแปด
มันแปลกว่ะ
ใช่
แปดหน่อยแล้ว
ไอโฟนแปลก
เออ
เอาแม่บักนี่บักเอา
ค้านี่ก็สิอันนั้นปูนพี่น้อง
มันเห็นน้ำเด็กก้อยบุ
จับเหลี่ยมเนาะลี่เนาะ
อืมของเราอ่ะ
เออ
เออเห็นมัน
เออ
เออ
มันก็ตอกตะปูเด้อพี่น้องเพราะว่ามันบ่อยากเกาะได้เพราะว่าเสาไม้เนาะ
แล้วก้อนใหม่แล้วบ้านขึ้นใหม่แล้ว
ขนาดนั้น
คุณ
อืม
ขนาดก็ตะปูที่ก็ได้
จะหนุนเบิ่ง
อืม
โอ้ขนาด
คลิปนี้ก็น่าก็สิลาพี่น้องไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกไลค์ทุกเม่นทุกคนที่เข้ามารับชมช่องกาหน้าตาอ้นเด้อพี่น้องเอาคลิปนี้ก็บ๊ายบายพี่น้องผูกแขนหลานตอนลาคลิปนะ
อย่าลืมติดตามช่องไอโตเซโนเด้อบาย
เออ บ่เพิ่นเป็นเป็นเป็นหยังเป็นหยังไปเบิ่งคลิปบ่าวโตะเด้อพี่น้องเด้อมื้อวานนี้เนาะเอาลาไปแล้วพี่น้องเออเจ็บเด้อ